ขอเช็คนิดนึง
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
อนุบาลหนึ่งหญิงพร้อมไม่พร้อมคะ พร้อมไม่พร้อมคะ Are you ready? โอเคข้างบนเขาก็ไม่ไหวแล้วอยากจะโชว์ซะเหลือเกิน มา ไม่เป็นการรอช้าค่ะเปิดเลยค่ะคุณลุง เดี๋ยวเราทำความรู้จักนักแสดงกันก่อนนะคะ โอ้โหนักแสดงของเรามีแต่แบบ แซ่บๆน่ารักกรุบกริบค่ะแม่ติ๊ก ใครที่เหงื่อออกตานี่คือเออยังไงคะประทับใจหรือยังไง มาค่ะเรามารู้จักนักแสดงกันเลยค่ะเด็กหญิงณัฐรดาสุวรรณโชติน้องมุกดา มุกดาสวัสดีค่ะ เด็กหญิงปันนิสาสังประสิทธิ์น้องมะปรางสวัสดีค่ะ เด็กหญิงทันชนกภูลพิพัฒน์น้องหวานใจค่ะหวานใจสวัสดีค่ะ เด็กหญิงสุภาพิษสิทธิพรน้องยูกิค่ะ เก่งมากค่ะเด็กหญิงทันพิชาหะรังสีน้องข้าวหอมค่ะ เด็กหญิงสุพิศลาภูมิประสาทน้องจิ๊กซอค่ะ เด็กหญิงณลินยาพ่วงภูลน้องณดาค่ะ เด็กหญิงณัฐนิชาแจ้งอรุณน้องเรนนี่ค่ะ
เด็กหญิงเกวลีพ่วงสุดน้องทาราค่ะ เด็กหญิงอารยามงคลสุภาน้องนาเดียค่ะ เด็กหญิงรินลดาหงสาน้องนิรินค่ะอยู่ไหนคะ เด็กหญิงกวิตาแตงกวาน้องเพลงค่ะน้องเพลงอยู่ไหนลูกเด็กหญิงวาดาหมาสกุลน้องสกายค่ะ อยู่ไหนลูกเด็กหญิงพิมลสิริโคโพน้องกอข้าวค่ะ เด็กหญิงประพิยาทองเอี่ยมน้องพรีมค่ะ เด็กหญิงนิพาพรบัวหลวงน้องฟ้าใสค่ะและเด็กหญิงกนกการจันทร์ศรีน้องอัญชันค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งเลยค่ะ
อยากไปโลตัสค่ะ
ไม่ใครจะไปไปเลยค่ะ
ไปไปไปโลตัสกันไปไปไป ไปทำไมเนี่ยโลตัสเนี่ย
อยากไปโลตัส อยากไปบิ๊กซี อยากไป อยากไปจะไปกินไก่ เค เอฟ ซี
ไปด้วย
ไปพันทิป
ไปทำไมไปทำไม
อยากไปเดอะมอลล์
ไปทำไมไปทำไม
อยากไป อยากไปไปกินเฟรนช์ฟรายที่บางกะปิ
ลานเอ้ยลานเอ้ยลานลุง ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ ใครสอนให้อ้อนชวนพาเที่ยวห้างที่ว่าโลตัสบิ๊กซี ลุงเองไม่อยากจะไปกลัวตกบันไดเจ็บกายฟรี
ว้าว
อยากกินพิซซ่า
กินยังไงกินยังไง
อยากกินสุกี้
กินยังไงกินยังไง
อยากไป อยากไป ถ้าคุณลุงไปผมได้กินฟรี
เก่งขนาดนี้ได้ไปแน่ๆค่ะ
ลานเอ้ยลานเอ้ยลานลุง ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ ใครสอนให้อ้อนชวนพาเที่ยวห้างที่ว่าโลตัสบิ๊กซี ลุงเองไม่อยากจะไปกลัวตกบันไดเจ็บกายฟรี
อยากกินพิซซ่า
ๆกินยังไงอ่ะกินยังไงอ่ะ
อยากกินสุกี้
กินยังไงอ่ะกินยังไงอ่ะ
อยากไป อยากไป ถ้าคุณลุงไปผมได้กินฟรี
โอ้โหปรบมือดังๆให้หน่อยค่ะ
ใช่ค่ะไป เดี๋ยวค่อยไปนะคะเดี๋ยวค่อยไปเรื่อง
ขอเชิญคุณพ่อคุณแม่มอบรางวัลและพาไปโลตัสเลยค่ะ
เชิญเลยค่ะ โอ้
โอ้
ย
ขอโทษค่ะเขาบอกอย่าพึ่งคุณแม่ขา
มีอีกค่ะมีอีก
ไม่ใช่ว่าเอะอะอะไรก็จะมันอย่างเดียว
ใช่ ค่ะเพลงนี้ซึ้งกินใจมอบให้คุณแม่นะคะ
ทำซึ้งก็ได้ คุณแม่ติ๊ก
จ๋า
มุมนั้นชอบมากเลยน้องอะไร
น้องข้าวข้าวค่ะ
The Show Must Go On สุด
ใช่แล้วค่ะไม่ธรรมดาค่ะ
ๆอีกหนึ่งชุดค่ะไปแน่ค่ะโลตัสน่ะ
อีก ใครเนาะค่ะ
ร้องเพลงได้ร้องเลยนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ
ไม่มีเสื่อมคลาย รักเราใช่เพียงรูปกายรักเขาไม่เลยไม่คิดทำลายใครนะ ใคร หนอ รักเราเท่าสวงใน ใคร หนอ เอาใจ ต่อเราเรื่อยมา ใคร หนอ รักเราดังดวงแก้วตา รักเขาบางว่า มีพระสุธา นภากา จะเอาโลกมาทำปากกา แล้วเอานภามาแทนกระดาษเอาน้ำหมดมหาสมุทรแทนว่า เป็นประกาศพระคุณไม่พอ ใคร หนอ รักเรา เท่าชีวัน เท่าชีวันใคร หนอ ใครกันให้เรา ต่อคุณพ่อคุณแม่ ใคร หนอ ชักชวนดูหนังสี่จอ รู้แล้วแล้วก็ อย่ามัวร้องต่อ ทดแทนบุญคุณ
กราบคุณแม่เลยค่ะ
เสียงปรบมือที่สดังด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะคุณแม่
ใครล่ะคะที่จะให้แบบนี้ได้ถ้าไม่ใช่คุณแม่และคุณพ่อของเราใช่แล้วค่ะ
เก่ง คุณพ่อ แม่ค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
รับรางวัลได้เลยค่ะ
พ่อจ๋าแม่จ๋าเชิญเลยค่ะคนเก่งรออยู่
อย่าลืมนะคะไปโลตัสบิ๊กซีกินไก่ เค เอฟ ซี
เผื่อด้วย
เผื่อด้วยค่ะ
เชิญค่ะ
เต้นน่ารักขนาดนี้ไม่ไปไม่ได้
คนเก่งรางวัลตรงนี้ก่อนนะคะ
น้องน้องอะไรนะแม่ติ๊กกอข้าวหรือกอย่านะ อ่ามุมนู้นนะคะ
ข้าวค่ะ
โอ้
โอ้โหมีสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีท่านผอ.นุ่ม
คุณแม่น้องนิลินมอบของรางวัลค่ะ
วันนี้มีรางวัลให้เด็กๆของเราค่ะขอบพระคุณมาก
เด็กๆอย่าเพิ่งลงนะ
เด็กอย่าเพิ่งนะลูกนะรอแป๊บหนึ่ง น้องมะปางหัวจ๋ามะปาง
มะปางสุดยอดเลยลูกมะปาง
มะปางเก่งมากพ่อจ๋านะมะปางเรา
มะปางสุดๆไปเลย
เยี่ยมลูกมะปางเยี่ยม
เยี่ยมมากเลยลูกมะปางมะปางอย่าเพิ่งนะใจเย็นนะมะปางนะ
น้ำมูกก็ไหลค่ะจะเต้นก็จะเต้นค่ะ
รับรางวัลจากคุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีคุณแม่น้องอะไรนะแม่หวาน น้องคุณแม่น้องนิลินค่ะมอบตุ๊กตาลาบูบู
ว้า
ให้ค่ะ
วขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะคุณแม่
ให้ท่านร่ำรวยร่ำรวยขึ้นไปอีกเลยค่ะ
มาถึงเหมาเหมาจุ่มเลยค่ะพี่ติ๊กเหมายกบล็อกเลย
เหมาจุ่มเลยนะคะ เดี๋ยวจ๋ารอแป๊บ นึงนะลูกนะ
อ่าชุดชุดใครหนออย่าเพิ่งไปโลตัสบิ๊กซีนะลูก
ก่อนนะคะ
รอคุณครูแป๊บหนึ่งการแสดงของน้องยังไม่จบ โอ้โหด้านหลังนี่ก็แซ่บอยู่ค่ะ พร้อมไหมคะ
พร้อม
โอ้ พร้อมไหมคะ
พร้อมแล้วครับ พร้อมแต่ละมาวัน
เอาละมาเช้าบอกพร้อมแต่เมื่อวานละ อ่ะผู้หญิงค่ะ รางวัลเนี่ยเต็มไม้เต็มมือเลย ใครเป็นแบงค์พันก็ฝากแม่หวานก่อนนะลูก เพราะมันจะหาย ถ่ายรูปเยอะๆเลยค่ะคุณแม่ค่ะ ภาพความประทับใจแบบนี้นะคุณแม่นะ เมื่อคุณแม่ถ่ายภาพเสร็จแล้วเรียนเชิญคุณแม่มานั่งเลยค่ะพิธีที่สำคัญที่สุดคือการกราบคุณแม่ค่ะ
บนค่ะ ว้าวลาบูบู ลาบูบูจัดให้เลย